ดี ทั้งหลาย จงเป็นปัจจัย จงเป็นอุปนิสัย ให้ท่าน ได้ประสบแต่ความสุข อายุมั่นขวัญยืน มีแต่ความเจริญ พัฒนาสถาพร ตลอดกาลนาน จบจนเข้าสู่ พระปรินิพพาน ในอนาคตการ เบื้องหน้าน้องเธอ เอาดอกไม้ไปยื่นให้พ่อให้แม่ ทุกคนรับพร้อมๆกัน แล้วก้มลงกราบ3 ครั้งนะ ถามว่าทำไมกราบ3 ครั้งเพราะว่าพ่อแม่นั้นเป็นพระอรหันต์ของลูก นะเป็นพระอรหันต์ของลูกในฐานะเป็นผู้ให้กำเนิดให้ชีวิต ให้การเลี้ยงดูบิดาให้การเลี้ยงดูพวกเรามาจนเติบใหญ่ มาจนถึงช่วงระยะเวลาที่เราได้มีโอกาสได้กลับเข้าสู่บวรพุทธศาสนา ได้มีโอกาสได้ห่มผ้ากาสาวพัสตร์อันเป็นการทดแทนบุญคุณ
พ่อแม่เด้อ
ต่อผู้มี
พ่อรับ พ่อก็แม่รับ
ผู้ให้กำเนิด ก็ขอให้ทุกๆคนนั้นโดยเฉพาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่ได้โปรดอโหสิกรรม และได้โปรดยกโทษโดยกล่าวคำสาธุพร้อมกันเถิด สา ธุ ต่อไปก็
กลับลงมาเลย
เสร็จแล้วก็พิธีการขอขมา